นี่เป็นการรีวิวในตำหนักของแม่นิดนะคะ จริงๆแล้วตำหนักของแม่นิดพื้นที่ เล็กค่ะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะ เป็นตำหนักเล็กๆ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรอลังการงานสร้างนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะก็ ของก็ส่วนมากจะมีคนนำองค์มาให้ นะคะนำองค์มาให้ อันเนี้ย ปู่เนี่ยใครอยากได้มาตำหนักแม่นิดเลยค่ะนะคะ ก็จะให้นะคะ เนี่ยมีแต่คนเอามาให้ทั้งนั้นแหละ เนี่ยมีแต่คนเอามาให้ นี่เขาโอ้โห พระโพธิสัตว์กวนอิมงามมาก นี่ก็ลูกศิษย์เอามาให้นะของแม่นิดจริงๆแล้วก็จะมีแค่ รูปพ่อศิวะ เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นของแม่นิด นะรูปพ่อศิวะ อันนี้ก็ ของแม่นิด นะคะ ของแม่นิด อันนี้ก็ คนเอามาให้ อันนี้เป็นชาร์ตที่ใช้ในงานวัดแขกที่พระแม่ท่านสั่งว่า ให้ทำแบบนี้ นะคะ ให้เพราะว่าแม่นิดบอกองค์แม่ว่า ลูกไม่มีเทวรูปอะไรที่จะไปตั้งนะ ลูกมีแต่ เป็นภาพพระแม่แค่นี้ล่ะ ท่านก็เลยสั่งแม่นิดว่า ให้ไปขยายใหญ่ แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นชาร์ตขยายใหญ่ แล้วก็เอาไป ตั้งในซุ้มแค่นั้นพอแล้ว วันงานวัดแขกปีแรก แม่นี่ก็จะมีแต่แผ่นเนี่ย มีแผ่นแค่นี้ไป แล้วก็มีเก้าอี้ไปนั่ง ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้ปู่ นะเศียรปู่ภุชงค์เพิ่งได้มา วันสองวันเนี้ย เพราะว่าปู่ท่านมาแล้วท่านมาประทับ ร่างแม่นิด แล้วท่านก็บอกว่า ร่างของแม่นิดอ่ะจะต้อง ครอบเศียรปู่ให้กับลูกหลานที่มา จริงๆแล้วแม่นิดอ่ะเป็นร่างปู่มาตั้งแต่เริ่มแรกนะ เริ่มแรกเลยเนี่ย ปู่ลงตลอดเลย แล้วก็เคี้ยวหมาก แล้วก็แก่เสื้อผ้าสีขาวเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลย นะ แล้วฟันแม่นิดเนี่ยเหลืองไปหมดเลย แล้วนี่แม่นิดก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ แม่นิดก็บอกปู่หนูไม่ไหวอ่ะนะ หนูไม่ไหว หนูไม่อยากกินหมาก หนูอยากสวยค่ะ <laughs> ก็บอกปู่เงี้ยหนูอยากสวย แล้วแม่นี่ก็จำไม่ได้ว่าแล้วพระแม่ ท่านมาทรงหลังจากจริงๆแม่นิดองค์ที่ลงแม่นิดได้ครั้งแรกก็พระแม่นะ แต่พอทำงานก็ กลายเป็นปู่มาลงทำงานนะคะ ปู่ภุชงค์มาลงทำงาน แล้วแม่นิดก็ ไปเปิดบารมีปู่ นะคะ ก็ไปนู่นน่ะ ไปนั่งอยู่ตามฟุตบาท นั่งอยู่ ริมถนนนั่งอยู่ตามสวนสาธารณะนะ ไป เนี่ยเป็น เอาเสื่อ เอากระดาษไป แล้วก็ไปเขียนว่ารับดูดวงฟรี เนี่ยเป็นการ เปิดตัวของแม่นิดที่ว่า ทำงานให้กับเทพเทวดา ในขณะที่ว่า ท่านสั่งแม่นิด แม่นิดก็เริ่มจากการปูเสื่อนั่นแหละนะคะ ไปไหนก็ปูเสื่อแล้ว ปิดประกาศอย่างเดียวว่ารับดูดวงฟรีนะ ก็เป็นที่มาของ ร่างของแม่นิดที่เริ่มทำงานให้ กับองค์แม่ นะคะ ก็ดูกันว่า ตำหนักไม่ได้ใหญ่ค่ะ นะคะตำหนักไม่ได้ใหญ่แต่คนนี้สิใหญ่ เนี่ย คนนี้ใหญ่สุดในตำหนัก นะจองพื้นที่ นะ จองพื้นที่เนี่ยคนนี้แหละ เขาล่ะ ว่าไงลูก ว่าไง อวดดิ อวดดิ น่ารักปะ น่ารักปะ น่ารักปะคนเนี้ย ก็ใครสนใจก็ มาตำหนักแม่นิดช่วยฟรีค่ะนะคะ แม่นิดก็อะไรที่เกิดขึ้นในตำหนักแม่นิดก็ช่วยคนฟรีหมดนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะดูดวงจะถอนของ จะเปิดองค์เทพลงยานลงในเทวรูปใครที่ไม่มั่นใจว่าเทวรูป มียานหรือเปล่า นะคะก็ เอามาให้แม่นิด เปิดให้ได้ ทุกสายยานแม่นิดเปิดได้เพราะว่า แม่นิดเป็นร่างผ่านนะคะองค์แม่องค์พ่อศิวะท่านบอกว่า ให้เป็นร่างผ่านเพื่อให้งานของท่าน ได้สำเร็จลุล่วงตำหนักแม่นิดไม่ได้ใหญ่โตอะไรค่ะ เล็กนิดเดียวนะคะเล็กนิดเดียว โอเคนะคะ